ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ้ง วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเบ็ดเด็ดๆสำหรับสายตกปลานั่นเองนะคะ ที่ชอบความแบบแพงหายากนะคะ อย่างเบ็ดออโรรานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นเบ็ดสุดยอดในเกมนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่ามันน่าสนใจยังไงนะคะ แล้วทำไมถึงจะต้องมีเบ็ดนี้เก็บไว้ในคอลเลกชันค่ะ เอาล่ะ เราจะมาดูสเปคของเบ็ดออโรรากันหน่อยนะคะทุกคน ซึ่งเบ็ดนี้จะมีความเร็วในการล่อเหยื่ออยู่ที่ 10% โชคสูงถึง 60% และรับน้ำหนักได้มากถึง 6,000 กิโลกรัม แถมยังมีพลังพิเศษนะคะที่ทำให้ปลาในเกมมีโอกาสเกิด Aurora Mutation นั่นเองนะคะ ได้ถึง 15% บอกเลยว่าถ้าเกิด Mutation ปุ๊บ ราคาปลาจะพุ่งสูงขึ้น 6.5 โอ้โห ก็เกือบ 7 ใครนะคะอยากจะเก็บเงินในเกมนะคะ บอกเลยนะคะ ต้องลองเบ็ดนี้ ส่วนเรื่องการควบคุมเบ็ดนะคะ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาให้มาแค่ 0.06 แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะคะ ถ้าโชคช่วยสักอย่างนะคะ ยังไงก็ได้ปลาแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าผู้พัฒนาเกมเขาทำออกมาดีจริงๆนะคะ ตัวเบ็ดจะมีสีเขียวนีออนนะคะ ไล่ไปเป็นสีน้ำเงินเท่ๆ คล้ายๆกับแสงเหนือออโรราของจริงเลยทุกคน แล้วก็บริเวณที่จับเบ็ดเนี่ยจะมีหินนีออนสีม่วงฝังอยู่นะคะ ดูเหมือนจะเป็นอัญมณีจากต่างมิติยังไงอย่างนั้นเลยแหละ ใครที่ชอบเบ็ดสวยๆนะคะ ห้ามพลาดนะคะ เบ็ดนี้ห้ามพลาด แต่ว่าทุกคนเบ็ดนี้เนี่ยไม่ได้หามาง่ายๆเลยนะคะ การจะได้เบ็ดนี้มายังจะต้องรอช่วงเวลาที่แสงเหนือออโรราปรากฏในเกมนะคะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยยังไม่มีโทเทมไว้ก่อนนะคะ ก็ต้องรอกันอีกนานเลย เราจะมาบอกวิธีการหาซื้อเจ้าออโรราโทเทมนั่นเองนะคะ ว่าอยู่ที่ไหน น้องอยู่ในถ้ำเล็กๆนะคะ ทางซ้ายของทางเข้า Desolate Brine Pool นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยจะต้องลงไปใต้น้ำนะคะ ตามคลิปเลยนะ พอเราขึ้นมาบนฝั่งใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนจะเห็นร้านค้า เราก็ต้องมาซื้ออุปกรณ์สำหรับเตรียมขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะคะ พอเราเข้ามาในช่องแคบตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเราจะเจอรูให้เรามุดเข้าไปอีกนะคะ เราก็จะเห็นน้องเจ้าโทเทมออโรราเนี่ยค่ะวางอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมีราคา 500,000 กันเลยทีเดียว อ่ะ เราก็กดซื้อมาเลยนะคะ แล้วเราจะเปิดใช้งานออโรราโทเทมตอนกลางคืนนะคะ มันจะทำให้ปลดล็อกโอกาสให้ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีโชคมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการ drop ของเบ็ดออโรรานั่นเองค่ะทุกคน พอเราเจอน้ำวนแล้วใช่ไหม เราก็ลงไปในน้ำวนเลยนะทุกคน ซึ่งเบ็ดออโรราเนี่ยสามารถหาได้จากร้านของคุณลุงใน Vertigo นั่นเองนะคะ เราก็เจอตัวเบ็ดนะคะ ราคา 90,000 นะคะ รวมๆแล้วนะคะ ใช้เงินไปครึ่งล้านกว่าเลยนะ ถ้าได้เบ็ดนี้มาแล้วนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะกับการหาเงินตกปลาในเกมนะทุกคน แนะนำว่าให้เสริม Enchant ที่เป็น Resilience นะคะ เพื่อความทนทานนั่นเองนะคะ จะได้ตกปลาได้อย่างยาวๆ จะเลือกเสริมพลัง Enchant อื่นๆ ก็ได้นะทุกคน อย่างเช่น Hasty Divine นะคะ ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะ ใครนะคะที่อยากได้เงินเยอะๆ หรือขายได้ในราคาที่สูงขึ้นนะคะ เบ็ดนี้ช่วยได้ดีมากเลยทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าสมมุติว่า Mutation ติดออโรรานะคะ โอกาสได้เงินก็เยอะขึ้นมากแล้วนะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ใครอยากเห็นรีวิวเบ็ดเทพๆ แบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าใครเคยใช้เบ็ดออโรราแล้วก็มีประสบการณ์ตกปลาเทพๆได้อะไรกันมาบ้างนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย